นะคะ วิ่งเหมือนเดิมเลย energy นี้เป็นของเซตรักเก่านะคะ ของราศีถัดมาเป็นราศีนี้ราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกรค่ะ มังกรเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็นี่ต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามประจำหรือผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยเป็นกำลังใจให้ไข่หน่อยเนาะ เดี๋ยวพยายามหาเวลามาอัดคลิปให้กับทุกคนอยู่ นะคะ สวัสดีทักทายทุกท่าน มาดูกันหน่อยสิว่ารักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ อือฮึ energy พลังงานไพ่มีในเรื่องของเขาเรียกว่า คืออิทธิพลตรงนี้ระหว่างมังกรกับอดีตบางท่านน่ะ คือ คนมันยังมีคนสองคนที่มีเคมีต่อกันแหละ แต่มันเป็น energy ของเคมีคู่บางคู่ที่แบบว่า เหมือนคุณและเขาหรือทั้งคู่ยังเป็น red flag ต่อกัน หรือยังเป็น energy ที่เหมือนแบบว่า มันคล้ายๆกับบางทีคนบางคนที่เจอกันในเวลาที่มันแบบ ไม่ใช่ หรือบางทีเหมือนฝากอะไรบางอย่างแย่ๆไว้ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า ความรู้สึกเจ็บปวดในอดีต ความรู้สึกผิดหวังต่างๆ เรื่องราวบางอย่างที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นประสบการณ์ในอดีตที่จะต้องเหมือนแบบโอเค คือเรียนรู้กับมัน เรียนรู้กับคนคนนี้ เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานความรักที่เข้ามาในชีวิตกันเพื่อมาเหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ที่มาเป็นบทเรียนของชีวิตหรือมาสอนในชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะ energy ในวันนี้มันมีพลังงาน red flag อยู่ตรงนี้อยู่ red flag มี forgiving learning get to know each other ในกองไพ่ใครบางคนที่ยังมีเคมีต่อกันถึงแม้ว่าจะมีพลังงาน red flag อยู่ ยังมี red flag บางอย่างเกิดขึ้นในพลังงานของความรัก หรือบางคู่ยังเป็น energy ที่ยังมีอุปสรรคในความรัก หรือยังรอโอกาสการให้อภัย รอโอกาสให้ช่วงต่างๆ เวลามัน heal ไปได้อย่างเงี้ย คือมันยังมีบางคนที่เขาเรียกว่าเหมือนยังรอโอกาสบางอย่างที่สามารถที่จะ get to know กันได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจการรู้จัก หรือว่ารู้บางมุมของต่างฝ่ายต่างเหมือนแบบว่าบางทีแบบเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้เคยเห็นมุมนี้ของคนคนนี้ หรือบางที คนคนนี้อาจจะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ทำให้เรารู้ ตัวตนของเขาจริงๆ หรือรู้บางสิ่งบางอย่างที่เขาเผชิญ หรือว่ารู้ความคิดลึกๆข้างใน หรือรู้ความรู้สึกลึกๆข้างในแหละ มันเป็น energy ของใครบางคนที่อยาก get to know กันอีกครั้ง คืออยากทำความเข้าใจ อยากทำความรู้จักกันอีกครั้งให้มันมากขึ้นกว่าเดิม ให้มันเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม ในบางคู่รักบางคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวดูหน่อยซิว่า energy ในวันนี้ไพ่พลังงานอยากจะบอกอะไร คุณเป็นอีกราศีหนึ่งที่จังหวะดีและโชคดีตรงที่คุณจะได้ไพ่แถมในวันนี้ด้วย เป็นไพ่ใหม่ที่ไข่ได้มาสดๆร้อนๆไหนดูหน่อยซิว่ารักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ ใน energy ในวันนี้ มีใครบางคนเนี่ยต้องบอกว่ามีใครบางคนจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่ไม่มีความสุข มีใครบางคนมีความรู้สึกหึงหวงหรือเหมือนแค่กับว่า อย่างเช่น ถ้าสมมติว่า เหมือนเป็น feel แบบโอเค เราไม่สามารถที่จะครอบครองคนนี้หรือมีคนนี้ได้ตรงนี้ มันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่า ความรู้สึกหึง ความรู้สึกหวงแหน มีอยู่ใน energy นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณรู้สึกถึงใคร หรือใครบางคนรู้สึกถึงชาวมังกรบางท่าน energy มีพลังงาน proposal mystery crossroad ใครมีความรู้สึกว่าหนึ่งใครบางคนตรงนี้เป็นชาวมังกรเอง หรือเป็นรักอดีตของบางท่านที่เหมือนแบบว่าอยากให้ความฝันตรงเนี้ยเป็นจริง อยากให้คนคนนี้กับเรากลับมาเหมือนแบบ กลับมาให้ความรักกันได้ กลับมาทำความเข้าใจกันได้ กลับมาหากันได้ กลับมาให้ฝันตรงนี้มันเป็นจริง แล้วรอใครบางคน proposal คือรอใครบางคนเหมือนแบบโอเค มาขอฉันเป็นแฟน มาขอฉันเป็นเขาเรียกว่าคนที่มีสถานะที่ชัดเจน หรือยกระดับความสัมพันธ์ให้ฉันมา proposal มานำข้อเสนอบางอย่างในเรื่องของความรัก มาให้ความสัมพันธ์กับฉันในลักษณะที่ serious มากขึ้น มันเป็น energy ของคนที่รอพลังงานเหล่านี้ แต่อิทธิพลมันยังมี mystery กับ crossroad อยู่ด้วยความที่ในวันนี้ไพ่ตั้งแต่ใบแรกขึ้นมาใน energy ชุดแรกคือ red flag มันจะมีหมายถึงว่า พลังงานคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่ชีวิตรักมันอาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนมีบางจุดหรือมีคู่รักบางคู่ที่มันมีเหมือนแบบว่าบางทีเฮ้ยใครบางคนยังเหมือนแบบรอโอกาสดีๆ หรือบางทีบางคนมันถ้าสมมติว่าอย่างเช่นเฮ้ยฉันกับเขาจะกลับมาได้หรือไม่ ฉันรอจังหวะเหมือนว่าให้ประตูโอกาสมันเหมือนแบบนำพาหรือเปิดประตูอย่างเช่น เหมือนจังหวะชีวิตว่าถ้าสมมติว่ามีอะไรดีๆเข้ามาโอเค เปิดรับหรือเปิดโอกาสเข้ามา ถ้าสมมติว่าคนคนนั้นกับฉันจะกลับมาหากันได้ ขอให้โชคชะตาเหมือนเปิดประตูโอกาส ให้ฉันได้มีโอกาสและได้มีตัวเลือก เพราะว่า energy ตรงนี้มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักอดีตบางคู่อะค่ะ ระหว่างคุณกับใครก็ตามแต่มันยัง confusing อยู่ตรงนี้คือ มันยังมีจุดที่สับสนได้ ไม่ว่าจะเป็นใครบางคนยังรู้สึกสับสนกับใครบางคน หรือสถานการณ์บางอย่างยังสร้างความสับสนให้กับคุณหรือให้ใครบางคน ที่ยังเหมือนแบบเฮ้ยยังไม่รู้ว่า มันจะไปทางไหนอะไรยังไงมันยังสับสนอยู่นะ มันยังเป็น energy ที่เหมือนแบบยังไม่แน่ใจยังไม่รู้ ยังรอให้โอกาสหลาย ๆ อย่างมันเหมือนแค่กับว่า นำพาให้ตัดสินใจได้ให้เลือกไปในสู่ประตูที่ถูกหรือเส้นทางที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็น energy นี้ที่ใครบางคนยังเหมือนแบบว่า ยังไม่สามารถ make decision กับบางอย่างได้ในบางกรณีตรงนี้ ของบางคนนะ ของมังกรบางท่านหรือเป็นรักอดีตของมังกรบางคนไหนดูหน่อยซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ ใครที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย แล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDZ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกไหนถึงพวกคุณเนี่ย energy ใครเห็นชัดเลยว่าเหมือนคล้ายๆกับคู่รักบางคู่ที่เหมือนโอเคถ้าฉันจะต้องปล่อยเธอไปไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน ถ้าเธอจะต้องปล่อยฉันโอเคไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน ปล่อย เขาเรียกว่าคนบางคนเกิดมาเพื่อบางทีเจอกันแล้วบางทีเจอกันในเวลาที่ไม่ใช่หรือผิดบางทีปล่อยกันไปก่อนเพื่อ ให้เวลากับชีวิต ให้ได้คิดได้ทบทวนให้ไปเจอนู่นนี่นั่นหรือว่ามีประสบการณ์ในชีวิตหรือว่ามีหลายๆอย่างให้ผ่านแล้วกลับมาในจังหวะเวลาที่มันทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันเข้าที่เข้าทางมันใช่มันลงตัวของมันจริงๆเพราะอะไร energy วันนี้ใครจะบอกว่าในพลังงานเนี้ย มีคนที่มี เขาเรียกพลังงาน intimacy หรือ chemistry กันมากๆเลยนะเพราะว่าไพ่ energy ของคุณอะมีพลังงาน chemistry intimacy ขึ้นมาอีกแล้ว มันยังมีใครบางคนที่รู้สึกแบบมีเคมีต่อกันมากๆมันเป็นคู่รักที่ยังมีเคมีต่อกันมากๆมากๆเลยค่ะแต่มันเป็น energy ที่มันยังเป็นคู่รักที่ยังมี red flag ต่อกันอยู่ในชีวิตหรือใครบางคนเป็น red flag ของอีกคนนึง อยู่ในพลังงานนี้ และที่สำคัญคือมีใครบางคนคาดหวังมากๆอย่างเช่นโอเคฉันคาดหวังให้เธอคนนี้กลับมาอยู่หรือบางทีฉันคาดหวังให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นไปได้อยู่หรือบางทีฉันคาดหวังให้คนคนนี้ มาขอโอกาสกับฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น energy นี้ในพลังงานนี้แล้วก็ คือใครจะบอกว่ามีใครบางคนที่จะมีช่วงเวลาบางช่วงที่ในคู่รักอดีตบางคู่ตรงเนี้ยมีใครบางคนที่จะรู้สึกเหมือนแบบว่า ช่วงเวลาของการรอคอยบางช่วงทำให้รู้สึกเหมือนแบบไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขเลย มีคนคาดหวังเนี่ยมีคนคาดหวัง energy ในวันนี้มี give it time คือการให้เวลา คุณใครบางคนจะต้องให้เวลา let things flow everything in divine คือใครจะบอกงี้นิดนึงว่าคู่ที่มีเคมีกันมากๆแล้วรอการกลับมามากๆอ่ะถ้าสมมติว่าคุณหรือเขายังไม่สามารถ take action หรือยังไม่สามารถที่จะมี energy ที่แบบโอเคเราคืนดีกันได้เราคบกันได้เราหันมาหากันได้เรามีกันและกันได้แล้วถ้ามันยังไม่ได้เป็น energy ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นไพ่แบบนี้เพราะในวันนี้ red flag ยังขึ้นอยู่ energy พลังงาน mystery crossroad ยังขึ้นอยู่ ให้เวลากับมัน พลังงานความรักของคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ระหว่างมังกรกับใครบางคนชีวิตรักยังเป็นพลังงาน in divine อยู่ค่ะ คือยังอยู่ในจังหวะเวลาที่เหมือนแบบโชคชะตากำลังทดสอบโชคชะตากำลังทำงานอยู่ energy เหมือนคล้ายๆกับว่าการที่จะต้องให้เวลาคุณกับใครบางคนยังเร่ง บางเรื่องไม่ได้ หรือยังเร่งพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกับ ไปดูหน่อยซิว่า ต้องขออภัยเมื่อกี้มีสายเข้านะคะ ไปดูหน่อยซิว่ารักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงคุณ ใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่หน่อยนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ นะคะทุกsubscribe นะคะขอบคุณมากเลยดูหน่อยซิรักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะรักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ ว้าว บอกตรงว่าแน่นอนเลยอะ มันยังเป็นพลังงานของคนที่ยังมีเคมีต่อกันมากๆแล้วจะบอกเลยนะว่า energy ไพ่ตรงนี้ชัดมากๆ สี่ไม้เท้าขึ้นด้วยมีใครบางคนกับคุณอยากมีความสุขกันได้อีก เป็นตัวคุณได้ด้วยที่มีแบบเฮ้ยมังกรคนฉันเป็นมังกรที่ฉันอยากจะให้คนคนนี้กับฉันมีช่วงเวลาที่แบบคบกันได้แล้วมีความสัมพันธ์ราบรื่นหรือมีความสุขกันได้อีกหรือเริ่มต้นใหม่แบบที่ว่าโอเค เราจะ fresh start เราจะมี energy ที่มีความสุขที่ดีมีชีวิตที่ร่าเริงมีชีวิตที่ลั้นลามีชีวิตที่ happy หรือทำอะไรด้วยกันแล้วเหมือนแบบ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือสวยงามหรือว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นไปไหนด้วยกันได้เป็นความรู้สึกที่ปลอดภัยได้ energy ในวันนี้ไพ่ของคุณมีพลังงานแบบ บอกตรงนะ ไพ่ของคุณในวันนี้พลังงาน 80% สวยมากเลยค่ะสวยมากแต่อะไร พลังงานในวันนี้อิทธิพลของคุณกับใครบางคนมันยังมีจังหวะที่คุณดวงของคุณกับเขายังชะลอ ยังอ่อนแรงอยู่แน่นอน และที่สำคัญคือใครบางคนเหมือนให้กับว่าคิดถึงอีกคนนึงแต่ไม่สามารถที่จะ take action หรือแสดงออกได้บางทีอย่างเช่นมันจะเป็นพลังงานแบบที่ว่าโอเคฉันนึกถึงเธอฉันคิดถึงเธอฉันอยากเริ่มต้นใหม่ฉันอยากนู่นนี่นั่นฉันอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชนะ มันแบบชนะใจเธอได้อีกครั้งหนึ่งมีชัยชนะที่ร่วมกันตรงนี้ได้ในอนาคต สามารถเริ่มอีกครั้งหนึ่งได้แต่มันจะมีบางอย่างในชีวิตที่ยังชะลอหรือ pause ความรักของคุณกับใครบางคนให้ช้าให้รอ Energy ในวันนี้มีใครบางคนอยาก take action อยาก communication อยากสื่อสารกันมากๆและที่สำคัญคือไข่มีความรู้สึกว่าเป็นพลังของคุณเองหรือใครบางคนที่เป็นรักเก่าของพวกคุณอะอยากจะให้หลายสิ่งหลายอย่างมี movement ที่เร็วมากขึ้นอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าความรักของคุณรอกันมาในระดับหนึ่งหรืออย่างเช่นคุณรอใครบางคน action มานานในระดับหนึ่งหรือใครบางคนรอคุณ action หรือรอคุณสื่อสาร รอการแบบ เจอกันคุยกันคืนดีกัน keep in touch ถ้ามันรอมาในระยะนานๆ energy ใบนี้มันเป็นพลังงานที่อยากจะให้เรื่องราวที่มันรอหรือช้าหรือ slow motion speed up มันมีบางคนที่อยากแบบนี้ค่ะหรือคิดแบบนี้หรือรู้สึกแบบนี้ ที่สำคัญ energy ในวันนี้ไพ่พลังงาน2ใบนี้เป็นไพ่ที่เป็นไพ่เลข1ทั้งคู่1ไม้เท้า1ถ้วยคือการอยากเริ่มต้นใหม่อยากมีถ่านไฟเก่าอยากมี energy ที่ spark ขึ้นมาใหม่1ถ้วยเป็นพลังงานเริ่มต้นใหม่รู้สึกดีกันได้ใหม่ เป็นความรู้สึกที่ ทำให้อีกคนนึงรู้สึก happy รู้สึกตกหลุมรักกันได้ใหม่รู้สึกมี passion กันได้อีกครั้งหนึ่งมันเป็น energy ที่สำคัญคือไพ่มี6ถ้วยโทษ6ไม้เท้า6ไม้เท้าคืออะไรชัยชนะเลยอะ มันเป็นตำแหน่งซ่อนอยู่สังเกตดูว่าพลังงานของคุณในวันนี้มี energy mystery Mystery คือเหมือนเรื่องความรักระหว่างมังกรกับใครก็ตามแต่ที่เป็นอดีตตรงเนี้ยโอเค ผลลัพธ์ หรือบทสรุปมันยังซ่อนอยู่ มันยังมองไม่เห็นอย่างชัดเจนในวันนี้ หรือในอดีตที่ผ่านมาสำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่ยังรอกันอยู่ มันยัง mystery คือมันยังลึกลับซับซ้อนน่าค้นหาอยู่ มันยังทำให้รู้สึกยังไม่รู้ และยังต้องค้นหาหรือรอกันต่อไปอยู่ตรงนี้สำหรับบางคู่ แต่ energy ตรงนี้มันมีผลลัพธ์ที่เป็นเหมือนแค่กับความสำเร็จที่ซ่อนอยู่ที่พวกคุณและเขายังมองไม่เห็น เพราะอะไร energy ในวันนี้ค่ะไพ่ของคุณในวันนี้เป็นไพ่ปิดที่มาตอกย้ำพลังงาน Oracle ทั้งหมดเลย ว่าทำไมมันยังมี red flag อยู่นะทำไมมันยังมี energy แบบว่า Grass is greener crossroads mystery พลังงาน energy expectation give it time ให้เวลา เพราะสี่ดาบตรงนี้แน่นอนสี่ดาบตรงนี้หมายถึงอะไร อาจจะเป็นตัวคุณด้วยที่เป็นพลังงานแบบว่าอ่อนแรง ไม่มีแรง หมดแรง พลังงานแบบว่า silent treatment พลังงานซ่อมใจ พักใจเฮียวใจ พลังงานอ่อนแรงหรือว่าบางทีไม่หมดไม่มีแรงสู้ หรือหมดกำลังใจได้บางคนกับเรื่องของความรักหรือกับบางคนคนเนี้ย หรือบางทีเป็น energy ของพวกเขาเหล่านั้นที่อ่อนแรง ไม่มีแรงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ระหว่างพลังงานเขากับคุณ เป็น energy ที่ต้องชาร์จพลังงานขึ้นมา energy เป็นพลังงานที่เหมือนแบบว่าโอเค ถึงแม้ว่าเธอกับฉันยังมี passion ถึงแม้ว่าเธอกับฉันยังมี energy ที่แบบว่าเรายังมีเคมีกันอยู่ เรายังมีพลังงาน เรายังอยากหากัน เรายังอยากดึงกันกลับมา แต่มันยังเป็นพลังงาน energy ที่ทุกอย่างมันยังเป็นเหมือนแบบ มันยังไม่สามารถที่จะเหมือนแบบ process คือเหมือนแบบว่าปฏิบัติการหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเหมือน control หรือควบคุมกับบางอย่างได้ดั่งใจ พลังงานยังเป็น energy ที่เหมือนแบบว่าให้เวลากับมันอยู่ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเร่งไม่ได้ เพราะพลังงานในวันนี้ไพ่ปิดยังเป็นสี่ดาบอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญคือใครมีความรู้สึกว่าใครบางคนเนี่ยคิดถึงพวกคุณ หรือเป็นตัวคุณที่คิดถึงพวกเขาแบบที่เหมือนแบบบางทีนอนอยู่บนเตียง นอนอยู่ในห้อง หรือว่าบางทีทำอะไรแล้วเหมือนบางทีเหมือนแบบนึกถึงคนคนนี้แบบที่ว่า นึกถึงแบบที่อยู่ในใจเราแล้วนึกถึงคนนี้แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเหมือนเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจ แบบที่ว่ามันเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกที่พยายามที่จะไม่กระวนกระวาย หรือพยายามที่จะ peaceful ด้วยอะเออ เหมือนใครบางคนคิดถึงคุณหรือคุณคิดถึงใครไปลักษณะแบบคิดถึงแบบพยายามที่จะ peace พยายามที่จะสงบ พยายามที่จะเหมือนแบบนิ่ง อยู่ตรงนี้ เออ คือมันเป็นพลังงานแบบนั้นเลย มันเป็นเหมือน energy เหมือนแบบใครบางคนที่ต้องพยายามเข้าใจว่าโอเคคือ ถ้าเธอกับฉันยังไม่สามารถที่จะเหมือนแบบเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ในทันที หรือบางทีเธอกับฉันยังมีใครบางคนยังไม่สามารถที่จะกลับมาหากันได้หรือ action อะไรหลาย ๆ อย่างได้ มันมีบางอย่างที่ยังแบบ slow motion หรือ slow thing down หรือทำให้เรื่องความรักของพวกคุณยังช้าอยู่ยังชะลออยู่ ให้เวลากับมันค่ะไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานในวันนี้รักเก่าของชาวมังกรอยากจะบอกอะไรคุณ รักเก่าของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ รักเก่าของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับคุณ เนี่ยเห็นปะ Now the we are united, we can work anything out. มีใครบางคนอยากจะ work thing out คืออยากจะให้มันเป็นไปได้ เนี่ยไพ่ของคุณในวันนี้ 80%เลย เป็นคนที่อยากเริ่มต้นกันใหม่ได้ เป็นคนที่ยังมี passion กันอยู่ เป็นคนที่อยากจะชนะใจเธอได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่อยากให้เรื่องบางเรื่องที่ชะลอมันเร็วได้ดั่งใจ แต่บางครั้งเฮ้ยบางทีมันอาจจะเร็วไม่ได้ดั่งใจได้หรอก เพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของจังหวะโชคชะตาและดวงของชีวิต Energy วันนี้มีเนี่ยเห็นปะมีใครบางคนคาดหวังกับผลลัพธ์ที่ดี A positive outcome is to be expected. Dare to go for it. กล้าที่จะหวัง กล้าที่จะคาดหวังกับผลลัพธ์ กล้าที่จะหวังว่ามันจะเป็นไปได้ กล้าที่จะหวังว่ามันจะมีบทสรุปที่บวกและดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็ energy ในวันนี้ไพ่มี Let enjoy our happiness เนี่ย คือพลังงานพวกนี้เป็น energy ที่เหมือนแบบ และที่สำคัญไพ่ในวันนี้ของคุณมีพลังงานนี้ สี่ไม้เท้า ใครบางคนเหมือนแบบว่า อยากจะมีความสุขด้วยกันได้อีกอะ Let's enjoy happiness มามีความสุขด้วยกัน มาหัวเราะด้วยกัน มาเริ่มต้นกันใหม่ มาชนะใจกันได้อีกครั้ง มาตกหลุมรักกันอีกครั้ง มามีเคมีกันให้มากขึ้นอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญ energy เนี่ย I miss you ฉันคิดถึงเธอ but I know that our time apart is necessary and it's ending soon เนี่ยเห็นปะ มันเป็นคนที่คิดถึงกันค่ะ แต่การคิดถึงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนแค่กับว่า โอเค ฉันคิดถึงเธอ เธอจะรู้หรือไม่รู้ไม่เป็นไร เธอคิดถึงฉัน เธอจะรู้หรือไม่รู้ไม่เป็นไร มันเป็น energy ที่เหมือนแบบว่าโอเค มีคนคิดถึงกัน แต่เหมือนคล้ายๆกับจะต้องยอมรับว่ามันจะต้องมีช่วงเวลาที่แบบ time apart ช่วงเวลาที่เลิกลา ช่วงเวลาที่แยกกัน ช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในเส้นทางแห่งรักของคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ ช่วงเวลาที่ต้องห่างกันให้เวลากับชีวิต แล้วช่วงเวลาที่เป็น time apart หรือแยกกันมันจะจบลงในอนาคตอันใกล้ ไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ ใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ใครหน่อยเนาะ โอเค ไพ่พลังงานในวันนี้ energy ไพ่เขาอยากออกมา2ใบนี้ รักเก่าของมังกรรู้สึกไงกับคุณ รักเก่าของมังกรรู้สึกยังไงกับคุณ ใครจะบอกเลยนะว่า stop questioning คือใครจะบอกว่าคู่ที่รอกันมากๆอ่ะ มังกรรอใครหรือใครบางคนที่รอมังกร ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องคิดลบถึงกันนะ เออ ไม่ต้องคิดลบถึงกัน เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันจะทำให้ผลักดันพวกคุณออก โดยเฉพาะคนที่รอกันมากๆ เขากับคุณยังคิดถึงกันอยู่ เนี่ย I miss you ขึ้นมาอีกแล้วเห็นปะ I miss you baby I miss you มีคนคิดถึงกัน ไม่งั้นไพ่ tarot มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ แล้วในสี่ดาบตรงนี้มันเป็นการคิดถึงแบบที่ว่า เขาเรียกว่าอะไร คิดถึงใครบางคนแบบที่ในตอนนี้เธอกับฉันยังมีกันหรือครอบครองกันไม่ได้ หรือชีวิตยังดึงหากันไม่ได้ แต่ฉันยังคิดถึงเธออยู่ และเป็นการคิดถึงแบบที่พยายามที่จะเหมือนย้อมใจหรือเฮียวใจ ตรงนี้ energy เนี่ย it's hard for me to มันยาก มันเป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับใครบางคนนะคะ มันอาจจะยากกับมังกรบางท่านที่รอใครบางคน หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่รู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ยากมากๆ เพราะฉันคิดถึงเธอ เธอยังดูเซ็กซี่ ดูดึงดูดในสายตาของฉันอยู่มากๆ ไหนดูหน่อยซิว่าไพ่ต่อมาจะเป็นไง เดี๋ยวใครจะมีไพ่แถมให้ด้วย คุณเป็นอีกราศีหนึ่งที่โชคดีที่อยู่ในเซตหลังตรงนี้ที่ได้ไพ่แถม รักเก่าของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ รักเก่าของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ รักเก่าของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับคุณ เนี่ย energy เห็นปะพลังงานไพ่เป็นไพ่ ignoring other things ignoring other people พยายามตัดหรือพยายามมองข้ามพยายามคัดอะไร nonsense ในชีวิต ที่จะพยายามดึงพวกคุณออกจากกัน เนี่ยเห็นปะ energy มันมีพลังงานแบบ slowly slowly slow motion เพราะไพ่ในวันนี้พลังงานใบสุดท้ายยังเป็นสี่ดาบอยู่ มันยังมีเรื่องบางเรื่องที่ยัง slow ยังช้าอยู่ค่ะ และที่สำคัญในวันนี้ energy ไพ่ของใครบางคนยังมีเหมือนแค่กับว่า คนบางคนที่ยังต้องอยู่ในจุดที่เป็นมุมของตัวเอง มุมของคุณ มุมของเขา อยู่ในจุดที่เหมือนแบบโอเค เหมือนแบบ alone time เพราะไพ่ในวันนี้ energy นี่คือไพ่แบบ silent treatment ไพ่เขาเรียกว่าไพ่ quiet time ไพ่ alone time ไพ่ energy ที่มี space อ่ะ เออ เพราะฉะนั้น energy ในวันนี้มีไพ่พลังงาน alone และที่สำคัญ I'm in a dark place, spirit is sending me light มีใครบางคนที่จะอยู่ในช่วงเวลาแบบ dark place มุมมืด มุมอับของชีวิต ใครบางคนต้องการแสงสว่างหรือพลังงานบวก บางทีเป็น energy ของคุณต้องการพลังงานบวกจากพวกเขา หรือเป็นพวกเขาเหล่านั้นต้องการแสงสว่าง ต้องการออร่า ต้องการพลังงานบวก จากพวกคุณ เนี่ยไพ่มันมีแบบนี้มันมี energy ของใครบางคนที่เขาเรียกว่า จะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นลักษณะของการ healing process quiet process silent treatment ช่วงแบบ breaking time อ่ะ เออ ช่วงพัก ช่วงเบรก ช่วงอยู่กับตัวเอง ช่วงเงียบ ช่วงที่คู่บางคู่ไม่สามารถคุยกันได้ หรือคู่บางคู่ไม่สามารถคบหาหรือมีกันได้ใน energy แบบนี้ ถึงแม้ว่าพลังงานยังเป็น energy ของคนที่ยังคิดถึงกันอยู่ ไหนดูหน่อยสิ รักเก่าของชาวมังกรนี่คือไพ่แถมในวันนี้นะคะ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ รักเก่าของชาวมังกรมีความรู้สึกอย่างไร มีอะไรอยากจะบอกพวกคุณ รักเก่าของชาวมังกรมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ energy พลังงานเนี่ย I let people manipulate me into ghosting you เนี่ยจริง ๆ ด้วย ว้าว มันถึงมีพลังงาน I'm ignoring other people ว้าว ใครมีความรู้สึกว่า มีใครบางคนพยายามที่จะ manipulate เหมือนคล้ายๆกับว่า มาเหมือนแบบปั่นป่วน มาเหมือนคล้ายๆกับว่า สร้างเรื่องหรือว่ามาเหมือนแบบคล้ายๆกับหลอกบางทีทำให้พวกเขาเหล่านั้นเหมือนแบบ ghosting you คือเหมือนแบบว่าเงียบกับพวกคุณ หายไปจากพวกคุณ ไม่สามารถเข้ามาหาพวกคุณ ไม่สามารถสานสัมพันธ์กับพวกคุณ ไม่สามารถมีพวกคุณหรือติดต่อพวกคุณ และ energy เหล่านี้เป็นพลังงานตรงข้ามกันได้ด้วย คือบางคนอาจจะเป็นมังกรที่ใครบางคนพยายามเหมือนแบบว่า พยายามทำให้พวกคุณหายไปจากพวกเขาเหล่านั้นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ energy ในวันนี้มีไพ่ I really do care even though I don't show it เนี่ยเห็นปะจริง ๆ เลย จริง ๆ ไพ่ชัดมาก มีใครบางคนยังแคร์กันอยู่ มีใครบางคนยังคิดถึงกันอยู่ แต่พลังงานมันไม่โชว์เพราะ energy มีสี่ดาบ ฉันแคร์คุณจริง ๆ ฉันยังแคร์คุณอยู่ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่โชว์ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่แสดงออก energy วันนี้ I fantasize about you แน่นอน ไพ่มันมาขนาดนี้ ใครบางคนยังจินตนาการ fantasize คือจินตนาการเหมือนคล้ายๆกับว่า dream อะค่ะ ยังฝันยังจินตนาการ ยังมีคุณอยู่ในแบบ list ของเขา ยังมีคุณอยู่ในความจินตนาการเพ้อฝันด้วยนั่นเพราะ energy ไพ่นี้นี่คือเป็นไพ่เหมือนแบบว่าบางที ใครบางคนจินตนาการถึงกันในเวลาที่แบบนอนอยู่บนเตียง อยู่ในห้อง นั่งแล้วนึกถึงเธออะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอยู่ในพลังงานนี้ ที่สำคัญ energy ไพ่สวยมากเลยอะ I want a future with you มีใครบางคนน่ะยังอยากมีอนาคตกับพวกคุณอยู่ค่ะ มีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นคุณอยากมีอนาคตกับใครอยู่ เพราะอะไรในวันนี้ไพ่ปิดของคุณสี่ไม้เท้าไพ่พลังงานในกองของคุณสี่ไม้เท้าสวยมาก มากับไพ่ในวันนี้ที่อิทธิพลที่มันซ่อนอยู่มันคือความสำเร็จ อิทธิพลที่ซ่อนอยู่ที่คุณกับใครบางคนยังไม่เห็นมันคือชัยชนะและความสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบางช่วงชีวิตที่มันต้องให้เวลากับมัน เป็นการคิดถึงกันที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือทำอะไรบางอย่างดั่งใจได้ ไม่เป็นไร ผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไป ให้กำลังใจคู่รักหลาย ๆ ท่านที่มีพลังงานเหล่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ